งานล่วงหน้า3 มือนะครับเตรียมงานล่วงหน้า3 วัน งานใหญ่มากนะครับคนมาน่าจะเยอะมากเพราะว่าเราแต่ว่าคนที่มาคือเฉพาะคนที่โดนเรียนเชิญนะครับ
ใช่โดนเรียนเชิญ
เฉพาะคนโดนเรียนเชิญละกะที่และไม่ที่ไม่เรียนเชิญก็ลงทะเบียนเข้ามา FC อยากเข้ามาร่วมก็ลงทะเบียนเข้ามา
อืม
FC ประมาณ80 คนที่แบบว่าบินมาจากต่างประเทศมาจากยุโรปนะครับมาจากยุโรปมาจาก เท่าไหร่เนี่ย
คนดู1,900บังมาแล้ว บังมาแล้ว
อันนี้ทางเข้านะครับทางเข้าล้างสารใหม่ล้างสารใหม่แบบ แต่เป็นธีมสีม่วงนะปีนี้เป็นธีมสีม่วงปีก่อนเป็นสีอะไร
สีแดง
ปีก่อนสีแดงแต่ว่าปีนี้สีม่วงนะครับผม
แมน
เปลี่ยนปักหมุดหายตัวเนี่ย
เปลี่ยนทุกปีนะครับ
เปลี่ยนทุกปี แจ็คเบอร์พี่น้องเตรียมงานของหนา3 มืออาหารการกินเราก็บอกแล้วว่ามันจะมีโซน VIP กับโซน FC โซนแฟนคลับนี่พี่น้องโซนแฟนคลับก็จะเป็น ลง คือลงทะเบียนเข้ามาลงรายชื่อเข้ามา80 คนนะครับ
ที่เหลือจะทำอันนี้หรือทำ
แขก VIP กับ80ทีมงานกับ100ประมาณ200 กว่าคน
อันนั้นก่อนเลย
นะครับ
เยอะมาก
ใช่ อันนี้แค่เป็นจิ๋วๆยังไม่ติด
อันนี้แมงกะพรุน
แมงกะพรุนม่วง
<laughs>
ขนาดแมงกะพรุนยังม่วงเลยอ่ะ
เออ
เราต้องทาปากสีม่วงไปว่ามันจะสวัสดีครับ
เธอเต็งหนังม่วงหมดเลย ย้อมผมด้วยเด้อ
ขอข้อหนึ่งแชร์ได้ไหมครับกับงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปีที่ 2งานวันเกิดปี2หุ้ย
ใช่ครับ 3,500แล้วอุ้ย
งานวันเกิดปี2
ปาด อุ้ยที่นี่ไม่ได้ใช้พรมแดงนะใช้พรม
ผมสีม่ว
<laughs>
งเป็นสีของชาวคนดีเอาขอพี่ก่อนแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมใครที่ อยากรับชมและสวดผมก็มีกลุ่มปิดครับพี่ๆในวงการมาเยอะนะครับผมนุ่นธิดาพรเนสกาแฟนะนุ่นพี่ดิวธีรพัฒน์ พี่เออนุชาเราฟาปิ้นอะไรก็มาพวกพี่
อืม
โอ้ยเฮียหน่อยอีสานเฮียหน่อยมาทำไอดอล
เบสคำสิง
เบสคำสิง
แมน
บุ้ย
อันนี้เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่แล้วก็ใครอีกที่ฉันลงอีกเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ <laughs> นับประถวนละ
เบสทองเบส ทองอันนี้เป็นทางเดินเข้ามาในงาน
อืม
ถ้าอยากมาในงานพี่ดอกเป็น
วูบคุณนะ
เวที
เพื่ออลังการมาก
วันที่9นี้นะครับผมอินฟูมาหลายนักร้องมาหลายที่สำคัญน่ะเรามีการแสดงแบบเยอะแยะมากมายหมดนะครับ ปีนี้ เป็นปีที่แบบว่าปีที่2ปีก่อนจัดอยู่อีกที่หนึ่งแต่ปีนี้เราอยากดูห้องแอร์แต่มันเย็นมันซุ่มเซือน ทั้งเรามี การถ่ายทอดสดด้วยอันนี้เวทีดูสิ หันไป
ปาด
ถ้าไปอีกไม่อยู่คนไม่เห็น เขียวตัดม่วงตัดขาวสวยมาก
เขียวตัดม่วงเออแมน
อาบน้ำหาแล้วพี่
บรรยากาศเย็น แอร์หลายตู้เย็นนะครับ
เขียวตัดม่วงตัดดำ
อุ้ยหนาวจริง
ใช่
เดี๋ยวพัดเปิดแล้วเย็น
ตอนนี้เขาเปิดพัดลมอยู่ เขาจัดสถานที่อยู่ ถ้าเราเปลี่ยนอันเปลี่ยนผายได้เป็นสีม่วงไหม
ไม่หนาวผมม่วง
จะเบอร์มากเลยนะ
น้ำจะมาบอกเนี่ย อันนี้เป็นโซนจะเป็นแบ่งสองโซนนะครับมีโซน VIP ถ้า VIP ก็เป็นโซนศิลปินที่เราเชิญมานะครับนักร้องยูทูบบอกยูทูบเบอร์อินฟอร์อินฟูพี่น้อง ใครอยากร่วม Enjoy รับชมความสนุกนะครับผมมีขายบัตรกลุ่มปิดที่เพจค่ายโตเกียวมิวสิก EP ที่ 48 Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บางสีพี่น้องบางสีอันนี้เป็นมุมอะไรมุม backdrop
แมน มุม backdrop ถ่ายรูปฟ้าไม่กงพร้อม
มันมีคนโชว์เนี่ยในนี้จะมีโชว์เขาจะเต้นอยู่ในนี้
เหรอ
มีคนเต้นอยู่ในนี้
เป็นน้องเบนหรือเปล่า
นะ
เบนหรือเปล่ามาเต้นเลย
อีปอกอีปอก งดให้อาหาร
เขาจะมีมายากล
อ๋
เขาเข้าไปได้ยังไงเนี่ยแบบเป็นตาข่าย
อ อืม
สวยแล้วก็มุมอาหารถ้าเป็น VIP จะมีคนเสิร์ฟ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบลงทะเบียนก็เป็นบุฟเฟ่
ตักเองแล้วก็กินตามอิ่มเลยนะครับ
FC ที่มา ร่วมงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายนี่ ลงทะเบียนเข้ามาฟรีหมดเลยเราเลี้ยงให้ฟรีเครื่องดื่มฟรีเรายาปลาปิ้งกินฟรีเบิร์ดเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บตังค์เพราะว่าเขาถือว่าเขาเลี้ยง
ฟรี
FC
บอสบิ๊กเลี้ยงวันเกิด FC นะครับใครอยากมาเด้อ
ใช่ ที่เขาลงทะเบียนมาเท่านั้นเอง
แมนครับต้องลงทะเบียนเท่านั้น
อันนี้เป็นโซนอาหารนะครับโซนอาหารนี่เชฟของเราอยู่นี่นี่เชฟของเรา
นี่ครับ
เชฟกระทะเหล็กเว้ย
กระทะหลุด
กระทะหลุดบ่
กระดานหลุดครับ
เชฟกระทะห้าง
จะมีเป็นบุฟเฟ่กับเป็นโต๊ะจีนนะคะของ VIP นะ
บุฟเฟ่และโต๊ะจีนโต๊ะจีนก็คือ่
ใช
อาหารไทยนั่นแหละ อันนี้เป็นโซนอาหารเราโซนแบบว่าเดินตักกินเลย FC คนไหนหิวข้าวอยากนั่งกินนู่นนี่นั่นก็ตักกินได้เลยนะครับพี่น้อง เพราะว่า แขกในงานมันจะมีเป็นสองเพศแขกที่เป็นศิลปินนักร้องนักแสดงกับแขกแฟนคลับแฟนคลับก็จะเป็นเดินทางตักใจตามใจฉันกินแบบ ไม่อั้นตามใจฉัน